ที่แม่กับพี่เปาจะอ่านหนังสือ เป่าเป้ก็มาปิดหนังสือค่ะ ให้อ่านให้เป่าเป้ฟังเป่าเป้ก็ไม่ฟังแต่เป่าเป้จะเล่นอะไรคะ สไปเดอร์แมน อ่านหนังสือดีกว่าเป้นะไม่เอาละสไปเดอร์แมนอ่านหนังสือดีกว่า อ่านหนังสือกันดีกว่านกนกพี่เปาก็ชอบอ่านหนังสือเรามาอ่านหนังสือกันดีกว่านะโอเคไหม โอเคไหม อ่านหนังสือกันดีกว่า อ่านหนังสือไหมเอาไหมคะ เอาไหม เอาไหม เฮ้ยถอนหายใจทำไมอ่ะ เอ้าปิดอีกละ ไม่อ่านอีกละคนนี้ ไม่อยากอ่านหนังสือเลยคนนี้ไม่เอากินไม่ได้ขนมหนูกินไม่ได้ลูก ไม่ได้พี่เป้พี่เปาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ น้องยังกินไม่ได้ลูก